แล้วก็แทงแล้วก็นวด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  สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Owen Channel พบกับ Devil May Cry 3 part ที่ 3 กันไปแล้วนะครับ เฮ้อ มาถึงก็จับเท้าของสาวคนหนึ่งเอาไว้
<laughs> Well, this is my kind of rain.
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ฝนตกลงมาเป็นสาวๆแล้วเหรอวะ เนี่ย
The sky looks so far away.
ถึงว่า ทำไมวันนี้ฟ้ามันครึ้มๆแปลกๆปล่อยฉันไปนะ
Let you go?
ปล่อยเธอไปเหรอ
But it would be a waste if you
น่ารัก แบบนี้ปล่อยลงไปเสียดายตายเลย อุ้ย headshot กันเลยทีเดียว <laughs> โดนยิงใส่กระบาลไป1 เม็ด
What the hell was that for?
อะไรกันวะเนี่ย
And you show your thanks by shooting me?
นี่ผมพยายามจะ ช่วยคุณนะ แล้วมาขอบคุณด้วยการยิงหัวผมแบบเนี้ยเหรอ โอ้ย เอาไปอีกหนึ่งลูก <laughs>
Whatever. Do as you please.
แล้วแต่เอาที่มึงสบายใจ โอ้โห
So he's a demon too.
เขาเป็น ปีศาจเหรอเนี่ย มึงยิงซะ2 ดอกไม่ ตายขนาดนั้นก็ปีศาจแล้วล่ะหนูเอ้
I'm beginning to think I've got rotten luck with women.
ย เฮ้อ ช่วงนี้ดวงไม่มีที่จะจีบสาวจริงๆเว้ย เริ่มเกมมานะครับ มาถึงก็ฟันลงไปเลยแล้วกัน เสียเวลา เพื่อความรวดเร็วแทงเข้าประตูไปเลย ประตูปิดอย่างนี้แสดงว่าต้องมีประเด็น ฟันฟันหลบ หลบได้ ฟัน ฟันฟันฟันหลบ ทำอะไรเราได้ครับ ฟัน หมุน ฟันฟัน หมุนหมุนหมุนแทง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  ทำอะไรเราได้ทำอะไรเราได้ เดี๋ยวตานี้จะเล่นแบบไม่เสียเลือดให้ดู โธ่จะทำให้ดูว่า no damage อ่ะมันเป็นยังไง เราเล่นดันเต้เราก็ต้องเท่ไว้ก่อนแล้วก็ต้องเทพไว้ก่อนนะครับ เสียชื่อดันเต้หมด แทงอ้าวที่ผายหมดแล้วเหรอ <laughs> โม้เพลินไปหน่อยต่อต่อต่อ ฮึบ เด้งดึง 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 โอ้ยกว่าจะถึง เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย ถึงสักที ข้างบนนี้นะครับ จะมี Blue Orb ให้เก็บ ใครที่ยังเก็บ Blue Orb ได้ไม่หมดก็มาเก็บได้ มันจะอยู่ชั้นบนสุด ลองกระโดดขึ้นมาดูนะครับ ตรงนี้มี Blue Orb ส่วนถ้าเกิดใครอยากได้ Blue Orb เก็บที่ไหนบ้าง เดี๋ยวจะทำคลิปแยกเอาไว้ให้นะครับ หมุนหมุนหมุน ฟัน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  ลบเอ้ยทำอะไรลบได้โธ่ จะสะกดให้ดูว่า no damage มันเป็นยังไงหลบเนี่ย หมูหมูอ่ะ แทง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 หลบแม่ ฟัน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  โธ่ no damage อะนะ แทงฟันฟันฟันแทงหมุนหมุนหมุนโอ้ย <laughs> ไม่เป็นไรโดนทีเดียวคิดว่าถือว่าไม่นับนะครับ คนเรายังไม่ก็พลาดกันนะอุ้ยกดผิด คนเราอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้ามีปาปริก้า ก็โดนแค่ดอกเดียวนั่นแหละโธ่ ไงเห็นไหมเลือดเต็มแล้วเมื่อกี้ก็แค่ซ้อมนะครับว่าการโดน damage มันเป็นยังไง อยากรู้ว่าโดน damage มันเป็นยังไงอ่ะเพราะว่าตั้งแต่เล่นมาไม่โดน damage เลยแม้แต่ครั้งเดียว แทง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 ลบแม่ เห็นไหม โธ่ก็แค่ลองดูเฉยๆแหละ หมุน แทง แทงฟัน ลบ หมุนหมุนหมุนโอ้ย โอ้ย เมื่อกี้ ถือว่าซ้อมๆดูนะครับ หลบแม่ตามจริงมันไม่โดนผมหรอกทำอะไรผมไม่ได้หรอก หมุนไม่ได้โธ่ ผมเยอะจังวะ หมุน หมุน หมุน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 หลบ โอ้ยโดนนับตีน <laughs> เฮ้ยเห็นไหมเลือดเต็มอีกแล้วเมื่อกี้ก็ลองดูเหมือนกันนะครับ โธ่ จริงๆมันไม่โดนหรอกก็แค่อยากลองดูหลบ อุ้ย แทงแม่งหมุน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  ฟันฟัน เฮ้ย ทำอะไรเราได้อะนะ โธ่ ตรงนี้นะครับก็จะมีไอ้อะไรล่ะเนี่ย ตรงนี้จะมี Blue Orb ให้เก็บนะชิ้นส่วน Blue Orb เฮ้ยกดผิด คุ้นๆไหมตรงนี้ เรากลายเป็นนักดับเพลิงเอาน้ำมาดับไฟ <laughs> เอาเครื่องรางมาดับนะครับ เข้าประตูเลยแล้วกันเสียเวลา หมุนดิ ลูกตุ้มหล่น ทำลายลูกตุ้ม หมุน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 ฟันอุ้ยวืด หมุน เฮ้ยหลบโอ้ยไอ้ห่าเอ้ย หลบ โอ้ย โดนดอกที่สองดอกที่สามเข้าไปแล้วกู หมดแม่งเอ้ยเยอะจังวะ โอ้โห แทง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 โอ้ยโอ้ย อะไรของพวกมึงนี่ตานี้จะเล่นแบบไม่เสียเลือดให้ดูโอ้ย <laughs> แทง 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 อะไรของพวกมึงกันวะ โอ้โห ใช้พวกเหรอเฮ้ยไอหมาหมูทั้งหลาย หมุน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  หมุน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 หลบ หลบ หลบได้ฟันเข้าไปเอาให้ตายโอ๊ยแม่งเอ้ยเยอะจังวะ มึงปล่อยออกมาอีกแล้วมันจะเยอะแยะไปไหนเนี่ย หมุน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 โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย <laughs> หลบโอ๊ยตานี้จะเล่นแบบไม่เสียเลือดให้ดู เดี๋ยวตั้งหลักก่อนเยอะไปแล้วโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวตั้งหลักก่อน ต่อเลยมา โอ๊ยอ่างเอ้ย มาดิวะก็มาดิวะ โอ๊ย โถจะทำให้ดูว่า no damage อ่ะมันเป็นยังไง พันลบ แข็งแม่งเลย โดนคอมโบนี้เข้าไป ตายยากกันนะเหรอพวกมึงอ่ะฮะ ปะโถ โอ้แล้วเหลือเลือดแค่นี้ <laughs> เอาจริงๆผมไม่โดน damage หรอกนะครับก็อยากจะลดเลือดอ่ะ พอดีอยากจะไปสู้กับบอสด้วยเลือดแค่นี้อ่ะโถคำว่าพลาดสะกดยังไงสะกดไม่เป็นนะครับเราเล่นดันเต้แล้วก็ต้องเก่งไว้ก่อน เห็นไหมโดนขนาดนี้ดันเต้ยังไม่ตายเลย <laughs> ไปต่อนะครับกลับไปทางเดิม มาอีกแล้วโอ้ไม่จบไม่สิ้นนะพวกมึงนี่ หมุนหมุน ลบ ตัวเดียวไม่หวั่นอยู่แล้วมาดิวะเอาตัวตัวก็ได้อะ ตัวตัวไม่เคยกลัวอยู่แล้ว หมุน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  หมุน วืด <laughs> หมุนตั้งนานลบ เรียบร้อยหมดสักทีเหลืออะไรมาอีก โอ้โห แหกปากมาแต่ไกลเลยพวกมึงนี่ ฟันฟัน แน่แน่หลบ แทงหลบแล้วแทงหลบแล้วนวด หลบ แล้ว ฟันแทงแทงแทง หลบ แทงฟันแม่ง หลบ แทง หมุนหมุนหลบแล้วก็ฟัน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 หมุนแม่งเลย หลบหมุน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  แทงแทงโอ้ยวืด หมุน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  หลบ หมุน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  แม่หลบได้หมุนเตะเตะเตะแม่ง ต้องโดนท่าหมุนพิฆาต <laughs> เสียงตะเกียงข้างบนออดแอดออดแอดโคตรน่ากลัวเลยอย่างกับเล่นเกมผี และประตูก็เปิดมาแล้ว ประตูสู่ความมัน มาถึงแล้วลานบอสใครยืนอยู่นั่น ชุดสีฟ้าฟ้า แล้ววันนี้นะครับเราก็มาถึงสนามมวยลุมพินี <laughs> วันนี้เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินซึ่งได้พบเจอกันมานานแล้วนะครับ และเราก็เดินขึ้นมาสู่สนามมวยฝ่ายแดงขึ้นเวทีขึ้นมาแล้วนะครับพร้อมกับทรงผมที่ไม่เหมือนใคร
You showed up.
แกมาสักทีนะ ฝ่ายน้ำเงินได้ท้าทายฝ่ายแดงแล้วนะครับ
You sure know how to throw a party.
รู้จักจัดปาร์ตี้เหมือนกันเหรอพี่
No food,
ไม่มีอาหารไม่มีเครื่องดื่ม
no drinks, and the only babe just left.
และสาว คนเดียวเมื่อกี้ก็เพิ่งหนีไป
My sincerest apology, bro.
ฉันต้องขอโทษเป็นอย่างสูงเลยนะไอ้น้อง ชาย
I was so eager to see you, I
พี่อยากเจอหน้าน้องชาย
couldn't concentrate on preparations for the bash.
ก็เลยไม่มี เวลาคิดที่จะเตรียมงานสักเท่าไหร่นะ
Whatever. At any rate,
เอาเหอะช่างมัน พี่
it's been a whole year since we last met.
เป็น ปีแล้วนี่ที่เราไม่ได้เจอ กัน
How about a kiss from your little brother?
มาจุ๊บกันหน่อยไหม
Or better yet,
แต่ถ้าจะให้ ดี
kiss from this.
แกควรมาจูบไอ้นี่โอ้โหให้พี่จูบลูกปืนฝ่ายแดงได้เกิดท้าทายฝ่ายน้ำเงินแล้วนะ ครับ
This is what they call a heartwarming family reunion, eh?
นี่สินะที่เขาเรียกว่างานปาร์ตี้รวมญาติที่แสนจะอบอุ่น
You got that right.
ก็ตามนั้นแหละ และยกที่หนึ่งเริ่มได้ ฟัน หลบแล้วก็แทงแล้วนวดหลบ ฟันฟันหลบแล้วก็แทงแล้วก็นวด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  หลบ แล้วก็แทง หลบ แทงนวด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 แล้วก็นวดนวดนวดหลบแล้วก็แทงแล้วก็นวดหลบ แทงแล้วก็นวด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 หลบโอ้ยเต็มหน้าเลยไอ้ห่าเอ้ยมุมกล้องแม่งแกล้ง หลบ หลบ แทงนวด หลบ แทงหลบโอ้ยหลบแทง ฟัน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 หลบ แทงฟันหลบ แทงแล้วก็นวดหลบ แทงนวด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  หลบแล้วก็ฟันนวดเข้าไปหลบแล้วก็แทงแล้วก็นวด หลบ แทงนวดหลบแทงแล้วก็นวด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  หลบหลบหลบ แทงนวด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  ฟันอีกทีเดียวหลบหลบแล้วก็แทงแม่งเข้าไป โอ้เหนื่อย ไม่ใช่มึงอะกูเนี่ยเหนื่อย <laughs> เฮ้อโอ้โหเมื่อพี่ปัดได้ฝ่ายแดงก็เกิดยิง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  เวอร์จิลก็หมุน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  เอากระสุนปืนลงมาแล้วฟันทิ้งไป ดันเต้ฟันลูกปืนกระจุยกระจาย โอ้อย่างเทพ
Why do you refuse to gain
พี่น้องคู่นี้ ทำไมแกไม่ยอมรับพลัง
the power of our father, Sparda?
ของพ่อเราสปาด้า
Father?
พ่อเหรอ
I don't have a father.
<laughs> ฉันไม่มีพ่อเว้ย
I just don't like you,
ฉันก็แค่อยากจะ ใส่คอนเวิร์ตเข้าไปเตะหน้ามึงอ่ะก็แค่นั้น
that's all.
เอ้ยแปลผิดนะครับก็แปลว่าก็แค่เกลียดขี้หน้าแกก็แค่นั้นนะครับ <laughs> เกิดการปะทะดาบขึ้นมา ดันเต้พลาดท่า และเวอร์จิลแทงท้องโอ้โหน้องมึงนะเฮ้ย
Foolishness, Dante.
โง่จริงๆดันเต้ไอ้โง่
Might controls
อำนาจมันควบคุมได้ทุกอย่าง และถ้าไม่มีอำนาจ
and without you cannot
แกจะไม่สามารถปกป้องอะไรได้เลย ฮึ
let alone yourself.
แม้แต่ตัวของแกเอง และเขาก็กระชากสร้อยออกมานี่มันโจรกระชากสร้อยนี่วะเฮ้ย วิ่งราวเหรอแกเนี่ยฮะเวอร์จิล เจอโจรกระชากสร้อย นอนจมกองเลือด เวอร์จิลหยิบดาบดันเต้ขึ้นมา ขโมยดาบไปด้วยเหรอสร้อยไม่พอเหรอ เฮ้ยเอาของกูมาโอ้ยโดนแทงซ้ำ โอ้โจรคนนี้แม่งช่างโหดร้ายซะเหลือเกินเอามาจนได้สินะ
Yes.
ใช่ต่อ จากนี้ผนึกของส
Now the spell Sparta cast will be broken.
ปาด้าที่ไล่เอาไว้ก็จะสลายไปสักที นอนจมกองเลือดเลย พระเอกเรา เฮ้ย ของขึ้นแล้วนะเว้ย
I see a devil inside you has awakened as well.
กูเห็น ปีศาจในตัวของมึงถูกปลุกขึ้นมาแล้ว เฮ้ย
Wait!
เดี๋ยวเราควรออกไปได้แล้ว
We should leave. For the moment we have all that we need.
เราได้ทุกอย่างที่เราต้องการมาแล้ว ของขึ้น สร้อยคอที่เวอร์จิลเอาไปก็คือเป็นสร้อยคอที่กำหนดพลังปีศาจของดันเต้เอาไว้นะครับ และเมื่อมันถูกถอดออกไป ปีศาจในตัวดันเต้ก็ถูกปลุกขึ้นมา ของขึ้นแล้วนะเว้ย และก็สลบตามท้องเรื่อง ฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะน็อกฝ่ายแดงไปได้แต่ครั้งนี้แอนตาซินไม่จ่ายนะครับเพราะว่าไม่มีสปอนเซอร์เข้ามานะครับ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ ขอบคุณครับรอชม EP หน้าต่อ